ขอแบนคอมพี่ พี่ยังงงกับไอ้ตรงคำถามที่ว่าอะไรนะ โปรแกรมจำลองไอ้ตรงขวาสุดอะที่เราต้องปรับอะ อันแรกมันบอก ใช่ อันที่สองไม่ใช่ นี่มันคืออะไร <laughs> แต่แต่ทุกทีนะ พี่ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะ คนสตรีมเมอร์บางคนที่เขาเป็นเอ่ออะไรนะ เป็นสตรีมเมอร์ที่เขาใช้คอมอ่ะ เขาก็มาเข้ามาเล่นได้นะครับ <laughs> อ๋อ ต้องปรับโปรแกรมจำลองเป็นไม่ใช่เหรอครับ อ๋อ อ๋อ โอเค โอเค อ๋อ เป็นไม่ใช่เหรอ เขาน่าจะ เขาน่าจะเขียนว่า อนุญาตกับไม่อนุญาตเนาะ เออ <laughs> แล้วเขาเขียนใช่กับไม่ใช่ มันทำให้คนปรับงงอ่ะ อ๋อ พี่แวนแบน วี เอส เอส สิ อ๋อ ไม่ต้องแบนหรอกครับ เราเก็บอะไรได้เราก็ใช้ครับ ก็คือเหมือนเราไปโดดร่มจากอันดับครับ นี่น้องเขายังว่ายน้ำอยู่เลย ฝันดีครับ ภัทรพล ฝันดีครับ อ่า น้องที ใช่ครับ ใช่ครับ อ๋อ อภิรมย์ ใช่ครับ อ๋อ น้องเขาหลุด อนันต์ไม่อ่านเลย เกรียงศักดิ์พุทธังผมหลุด อ๋อ ต้องกดไม่ใช่เหรอครับ อ๋อ โอเคครับ โอเคครับ อ๋อ ไม่ใช่คือคนเล่นในคอมเล่นได้ อ๋อ โอเคครับ เกรียงศักดิ์พุทธัง อ้าว อีแซด โบกมีสองเครื่องเขาดักสตรีม อ๋อ ไปครับ อ๋อ พี่เลขเหรอ โอ้ พี่ลืมอีกละ พี่ครับผมอยาก test clan test clan นี้ เอ่อ น้องๆ เวลาถ้าน้องไม่มีบัตรน่ะ น้องเข้ามาเล่นตอนที่พี่แจกเพชรอ่ะ อ่า แล้วน้องก็ทำให้ได้หกคิวนะครับ อ่า แต่เมื่อ แต่เมื่อกี้อ่ะ น้องๆที่เขาทำได้อ่ะ เขามีคิวอยู่แล้วนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ เขามีแคลนอยู่แล้วนะครับ อ๋อผมสร้างเองเอาไว้เป็นพรุ่งนี้ดีกว่าครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยเทสแคนครับวันนี้พี่จะแจกเพชรอย่างเดียวเลยครับผม อ๋อ เออพี่รมเขียวแก้วพี่คนเล่นคน คนเล่นในคอมอันนั้นห้องของเขาพี่อ๋อ เครื่องเขาเขาน่าจะดีเลย์ไวกว่าคนอื่นอ๋อครับผม อ๋อสิริบุญวงศ์คนในแคนพี่ไม่เห็นเก่งเลยอ๋อส่วนใหญ่เนาะเขาก็เล่นกันสนุกสนุกครับ <laughs> ไม่ได้ซีเรียสเรื่องอะไรเรื่องแรงเรื่องอะไรเยอะครับ พี่ก็ไม่เก่งนะเล่นกันสนุกสนุก ไม่ได้ซีเรียสเรื่องแรงเรื่องเน้นอะไรต้องโอ้โหเข้าที่หนึ่งตลอดอย่างเงี้ย <laughs> เล่นกันเพื่อความบันเทิงครับสนุกสนุกคลายเครียด เครื่องเขาน่าจะดีเลย พี่ถ้าพี่ถึงสิบล้านซับจะทำอะไรครับอ๋อ สิบล้านซับเหรอก็เนี่ยครับเล่นต่อไป <laughs> โหจะถึงเหรอ สิบตั้งสิบล้านซับนะ บางคนเขาทำมาเป็นโอ้โหสิบสิบกว่าปีอ่ะยังไม่ถึงเลย ผมมีบัตรครับอ๋อ ตอนสวรรค์ผมมีบัตรเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ โอ้โห รัวกันยาวๆเลย วี เอส เอส มันไม่ไม่มี skin ลั่นสองนะ เนาะมีหรือเปล่าไม่รู้ถ้ามี skin ลั่นสองนี่อย่างมัน วี เอส เอส อ่ะ <laughs> อันนี้มันจริงแค่ปรับปรับปรับ เอาน้องเขาเอาคืนละอ๋อน่าจะน้องเนสซี่นะครับ อ๋อพี่เต๋าทำแค่สี่ปีเองอ๋อ บางคนโอ้นั้นต้องเก่งจริงๆครับ ต้องแบบยิงคมยิงเทพอะไรเงี้ยอ๋อแต่พี่เล่นก็ไม่เก่ง <laughs> ซับมันก็ขึ้นช้าหน่อยครับส่วนใหญ่น้องๆเขาชอบดูคนที่เล่นเก่งๆอ่ะ เล่นเก่งๆแต่ของพี่เล่นไม่เก่ง เนี่ยเวลาไปโดดร่มนะ ต้องอาศัยน้องๆอ่ะแบกเอา <laughs> อย่างถ้าคนไหนเก่งๆนะ ไม่ถึงปีอ่ะ พี่ว่าน่าจะเป็นล้าน sub อ่ะ เออ คนไหนที่เล่นเก่งๆเลยแบบ เทพๆเลยอ่ะ <laughs> เพราะน้องๆส่วนใหญ่ชอบดูคนแบบคนเก่งๆ งัดหัวเก่งๆเนี่ย วิวจะเยอะครับ อย่าง อาร์ ยู โอ เค อ่ะ เขายิงแม่น เข้าหัวแบบตลอดอ่ะ เออ คนติดตามเยอะครับ โอ้โห แป๊บเดียวนะ เมื่อก่อนพี่ดูยังไม่ถึงล้านนะครับ น้องเขาอ่ะ เออ แต่ตอนนี้ โอ้โห เกือบสองล้านแล้วมั้ง ไม่น่าจะถึงเดือนนะครับ ไม่น่าจะถึงสองเดือนอ่ะ เออ วิว ซับสไครบ์ขึ้นเป็นล้านอ่ะ เพราะส่วนใหญ่จะเป็นมีหลายกลุ่มครับ มีคน เอ่อ มีคนต่างชาติด้วย เออ มีฝรั่งด้วยครับ ดูช่องน้องเขา มีคนไทย มีฝรั่งทั่วโลกอะครับ คนที่เล่น Free Fire ทั่วโลกอะครับ ดูน้องเขา อยู่บ้านหนึ่งครับ แทยองสองครับ เล้งสอง สิบคูณสิบหนึ่งครับ เบสบอยเบสสอง ภาษาญี่ปุ่นสองครับ ซี ยู โอ เค สามครับ มาเดี๋ยวพี่เลื่อนดูว่ามี หกคิวไหม หกคิว โอ้ไม่มีแล้วนะครับ อ๋อ เสือภัยบอกเข้าไม่ทัน คนเต็มตลอดเลย อ๋อ มีโทรศัพท์อยู่เครื่องเดียว อ๋อ อ๋อ น้องๆต้องพยายามครับ พยายามต่อไป <laughs> พี่ก็ไม่รู้จะทำไงสำหรับคนเข้าไม่ทันนะครับ อ๋อ พี่คิดว่ายูไดขี้โม้หรือเปล่า เอานั้นเป็น เป็น มันน่าจะเป็นแบบเหมือนการแสดงนะครับ เหมือนกับว่าน้องเขา เอ่อ ยูไดอ่ะ เขาสร้าง character แบบเป็นแบบนั้นนะครับ เวลา stream เขาอาจจะทำแบบ แบบนั้นนะครับ แต่ชีวิตจริงพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แบบ stream เราก็มี character เหมือนนักแสดงเหมือนดารา เออ เหมือนเราเป็นดาราเราก็ต้องมี character ของตัวเองเนี้ย อ้าว อ้าว คู่เลยเหรอ อ้าว ล้มคู่เลย อ๋อ มีคนแจมอยู่ข้างหลังครับ ตอนนี้เหลือสี่คนนะครับ อ่า แทยองสอง เล้ง อ่า เอส บาย วี เล้ง สิบคูณสิบครับ บอยเบสบอย นี่ ไปแล้วพี่ อ๋อ ฝันดีครับ บัคคาร่า ฝันดีครับ น้องบัคคาร่า นพรัตน์จินตะอ่อน ไม่จำเป็นนะพี่ หนูเล่นไม่เก่ง ยังมีเลย อ๋อ อีกกี่เกมครับ อ๋อ น่าจะได้อีกหนึ่งเกมครับผม อีกหนึ่งเกมครับ พี่ขอคำคมหน่อย อ๋อ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันคำคมอ่ะ <laughs> พี่ไม่ค่อยได้เข้าไปใน YouTube ค้นหาพวกคำคมอะไรพวกนี้ครับ ส่วนใหญ่กลางวันพี่ก็ทำงานครับ ตอนนี้เหลือสามนะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับ มีคนหกคิวไหมครับ อ๋อ เดี๋ยวดูตอนท้ายก็ได้ โค้ดครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะใช้โทรศัพท์น้องดูนะครับพี่ อ๋อ ขอบคุณครับ อ๋อ สิริบุญวงศ์ได้สามคิว สร้างอีกไหมพี่ อ๋อ เดี๋ยวพี่สร้างหนึ่งตาครับผม นี่ จบตานี้เดี๋ยวสร้างอีกหนึ่งตาครับ S Y S B Y เล้งครับ อ้าว กลายเป็น S B Y เล้งครับ ดวลกับ นี่ดวลกับแทยองนะครับ S B Y เล้ง โห วงยังใหญ่อยู่เลย เสือภัย โอเค สร้างครับผม โอ๊ตครับ อมรา พัทรพงศ์สักวันหนึ่งพี่ต้องแตะล้านซับ <laughs> นี่ขอบคุณมากครับ <laughs> แซมผ้า เชิญ พี อี ได้ไหมครับ เชิญ อ๋อ น้องๆต้องกดเข้ามาเองครับผม พี่เชิญไม่ได้จริงๆนะครับ เดี๋ยวน้องๆเขาจะบอกว่า เออ ไม่ยุติธรรมนะครับ เสียงปืนทำไมดังดัง นี่ S B Y ในเล้งนะครับ ดวลกับแทยองครับผม พี่สร้างจุสี่สิบคนพี่ อ๋อสี่สิบคน โอ้โห น้องๆยิ่งเข้าไม่ทันใหญ่เลยครับ แค่สี่สิบคนเอง <laughs> พี่แบนคอมนะ อ๋อ เดี๋ยวพี่ให้น้องเขาปรับเป็นแบบไม่ใช่ตามที่น้องบอกอะครับ ตรงที่ว่าโปรแกรมจำลองอะ เห็นน้องๆเขาบอกว่าให้ปรับเป็นไม่ใช่อะ คอมจะเข้าเล่นได้ เอาด่านนี้เลยพี่สนุกดี อ๋อ แดนชำระบาปเหรอ เห็นน้องๆบางคนเขาบอกว่าน้องเขาโหลดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวพี่ต้องพักไว้ก่อนแดนชำระบาป เดี๋ยวตาหน้าจะเป็น อ่า อะไรนะ ทะเลทรายนะครับ ตาหน้าตาสุดท้าย จะเป็นทะเลทรายนะครับ พี่จะสลับไปครับ เกาะสวรรค์บ้าง เอ้า น้องเขาวิ่งมาแล้วครับ ปึ๊บ นี่ปั๊มก่อนครับ ชาร์จเลยหรือเปล่า อ๋อ ยังครับ ยังไม่ชาร์จ เอาวิ่งชาร์จเลยครับ ปั๊บปั๊บ อุ้ย เลือดน้อย อ้าว เลือดน้อยแต่ยังได้ครับ SBY ในเล้งนะครับ นี่ ห้าคิวครับ รับรางวัลไปครับ นี่ ปัดฝุ่น ปัดฝุ่น <laughs> SBY ในเล้งนะครับ อ๋อ ไม่เอาทะเลทรายแล้ว <laughs> มีแต่คนไม่ชอบทะเลทราย มาเดี๋ยวพี่แจกเพชรให้น้องเขาก่อนนะครับ มาเปิดเล็กห้อง ปึ๊บ แจกเพชรให้น้องเขาก่อนนะครับ SYB Link นะครับ Copy UID มีชื่อถูกต้องนะครับ หกสิบแปด เพชร นี่เพชรเข้าแล้วนะครับผม SBY เล้งยินดีด้วยครับ อ๋อเข้าแล้วครับผมมายินดีด้วยครับมา เดี๋ยวสร้างอีกหนึ่งห้องนะครับ เป็นห้องสุดท้ายแล้วนะครับ เกาะส